พวกคุณลองขยับขากรรไกรตัวเองดู ขากรรไกรด้านบนขยับไม่ได้ ขากรรไกรด้านล่างที่ขยับได้ พวกคุณลองดู
อืม จริงด้วย
เจวี่บ้านคุณมีคนเช่าไปหรือยัง
ยังเลย วันนี้เพิ่งลงประกาศไปอ่ะ
ผมจะบอกข่าวดีคุณนะ พอผมจะไปเรียนการสอนที่สิงคโปร์ท่านไปแล้ว ผมก็สามารถเช่าห้องอยู่ได้เอง
แม่ฉันใช้นักศึกษาเช่า นักเรียนมัธยมน่ะไม่ให้เช่าหรอก
แม่ของคุณกำลังมองหาคู่ให้พี่สาวคนที่สี่ไม่ใช่เหรอ
พี่ใหญ่ พี่รอง พี่สาม พี่สี่ <laughs> นี่ก็คือเรา คนที่ห้าแม่ต้องให้พี่สี่เลือกสามีที่ดีที่สุดเลยนะคะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่เอาสามีที่แม่หาให้ไม่เอาผู้ชายที่มาเช่าบ้านเป็นคนรัก นับแต่พี่ใหญ่ พี่รองพี่สามต้องแต่งงานกับผู้ชายที่มาเช่าบ้านฉันไม่เอาอ่ะ แม่คะเรื่องนี้เลิกทำได้แล้วให้ผู้ชายมาเช่าบ้านเลือกเฉพาะนักศึกษา ที่มีบุคลิกดี ครอบครัวมีฐานะ ญาติๆกับเพื่อนๆต่างก็รู้เรื่องนี้เพื่อนๆในห้องเรียนพวกเขาก็รู้แล้ว ว่าบ้านเราให้ผู้ชายมาเช่าห้องเพื่อจะหาคู่ครอง คุณน่ะเป็นพ่อที่ไม่มีความรู้สึกนี่ คุณไม่กังวลแต่ฉันกังวลจนป่านนี้ลูกสาวคุณยังไม่มีแฟนนี่หันมาคุยกับฉันหน่อยสิ คุณนี่ไม่หาวิธีฉันจะหาเองฉันจะทำเหมือนพี่สาวคุณแบ่งห้องให้นักศึกษาเช่า
แม่ หนูไม่เอาอ่ะ
แกไม่เอาฉันเอา
อ๋อ คือผมมาดูห้องเช่านะครับ
แม่คะมีคนมาขอดูห้องค่ะ
อ๋อเชิญเข้ามาเลยค่ะ
ทราบว่าที่บ้านคุณมีห้องพักให้เช่าอ่ะ
ค่ะ
ผมแซ่อูครับ
คุณอูเชิญนั่งค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เจียอี้ช่วยพาคุณอูไปดูห้องสิ
เออ
เจียอี้แม่ให้พาคุณอูไปดูห้อง
นี่ป้าใหญ่ยินดีด้วยนะ
คุณครับห้องนี้ราคาเท่าไหร่ พอใจครับไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ครับ
เดือนละ100 หยวน
100 หยวนเองเหรอ
ค่ะ
คุณอูเชิญนั่งค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ เจียอี้จัดน้ำชา
ไม่ทราบว่าที่นี่มีห้องว่างให้เช่าไหมครับ
อ๋อมีเชิญข้างในเลยค่ะ
อ๋อครับ
แค่ทำความสะอาดก็น่าอยู่มาก
อ๋อครับ <laughs>
คุณแซ่อะไรคะ
ผมแซ่เหยาครับ
อ๋อคุณอยู่ฮ่องกงคนเดียวเหรอคะ
ผมมาจากสิงคโปร์มาเรียนที่ฮ่องกงนะครับ
อ๋อดีมากเลย
<laughs>
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยไหนคะ
เรียนมหาลัยแพทย์ฮ่องกงนะครับ
โอ้ อนาคตคุณเหยาจะเป็นหมอใช่ไหมคะ
โอ้ ยแน่นอนครับ
โอ้ดีมากเลยเชิญที่ห้องรับแขกค่ะ
เออโอ้ครับครับครับห้องนี้ผมตัดสินใจเช่านะครับพรุ่งนี้ผมจะย้ายมาเลย
พี่จิ้งหลานได้ข่าวว่าที่บ้านพี่ก็ให้คนมาเช่าห้องเหรอ จริงไหม
ใช่
ยินดีด้วยนะ
เพราะเธอนั่นแหละ บ้านเธอก็ให้คนเช่าห้องไม่ใช่หรอ ทำให้แม่ฉันต้องไปยุ่งด้วยทำเหมือนที่บ้านเธอให้คนเข้ามาเช่าห้องอะ
ที่บ้านฉันคนที่มาเช่าห้องน่ะเป็นนักศึกษาแพทย์ที่แปลก วันๆก็ถือแต่หัวกะโหลกกลับบ้าน
อะไรนะ
ทำให้ฉันตกใจ
จริงเหรอ ฉันขอไปดูนักศึกษาแพทย์แปลกคนนั้นได้ไหมอะ
ได้มาเที่ยวบ้านฉันสิฉันสั่งห้ามเขาแล้วอย่าหิ้วหัวกะโหลกเข้ามาในบ้านน่ะไม่รู้เขาจะเชื่อหรือเปล่า
เจอี้ ฉันว่าความสัมพันธ์ของพวกเธอคงจะไปได้ดีอะ <laughs>
ฉันไม่ชอบคนที่มาเช่าห้อง
ปากอย่างใจอย่าง
พูดได้ก็ทำได้ นี่ถามหน่อยสิคนมาเช่าห้องบ้านพี่เป็นยังไงเขาดีไหม
ฉันเกลียดเขามากเลย เขาชอบแอบมองดูฉัน
นี่ฉันอยากเห็นคนที่อยู่บ้านพี่ว่าเขาเป็นคนยังไงดีไหม
ได้เลย ด้วยความยินดี <laughs>